สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูปีกกลางไก่ผัดพริกแห้งค่ะ เมนูแสนง่ายแสนอร่อยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ สีสันจัดจ้านเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แค่เห็นสีก็แซ่บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาตำพริกกับกระเทียมไว้ก่อนนะคะ มาม่าจะใช้เป็นพริกแห้งเม็ดเล็กแบบนี้ค่ะ แล้วก็โขลกผสมรวมกัน จำนวนของพริกกับกระเทียมเพื่อนๆปรับลดเพิ่มเอาตามความชอบได้เลยนะคะ หลังจากที่โขลกผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาพริกกับกระเทียมของเราออกนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปสักประมาณ สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ เราจะเก็บน้ำล้างครกส่วนนี้ไว้นะคะ เพื่อเอาไว้เคี่ยวปีกไก่ของเราค่ะ ปีกกลางไก่ที่มาม่าใช้วันนี้นะคะ เราก็ประมาณอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย กรัมค่ะ หั่นเป็นชิ้นสั้นๆแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำพริกกับกระเทียมของเรานะคะ ที่โขลกเอาไว้ ใส่ลงไปผัดให้หอมกันก่อนนะคะ พอพริกกับกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมดีแล้วค่ะ เราก็จะเติมปีกกลางไก่ลงไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ มาม่าจะผัดให้ปีกไก่เนี่ยเขามีหนังตึงขึ้นเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอปีกไก่เริ่มตึงดีแล้วค่ะ เราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราผัดให้ปีกไก่เนี่ยเขามีความตึงขึ้นเล็กน้อยนะคะ จะทำให้มาม่าสังเกตดูนะคะ กลิ่นคาวของไก่เนี่ยเขาก็จะเบาลงนะคะ เขาก็จะกลิ่นไม่แรงมากค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเคี่ยวค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ มันคนผสมเรื่อยๆนะคะ เราจะเคี่ยวให้ปีกไก่มีความนุ่มค่ะ หลังจากที่ปีกไก่เริ่มสุกได้สักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะปรุงเพิ่มด้วยซอสปรุงรสประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะถึง หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับรสเพิ่มได้นะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำปลาอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันดีจนน้ำตาลละลายดีนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกใจในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ช่วงแรกเนี่ยยังมีน้ำเยอะอยู่นะคะ หลังจากที่ชิมแล้วนะคะ เพื่อนๆรอให้น้ำงวดลงก่อนก็ได้นะคะ เราค่อยชิมอีกทีนะคะ นี่นะคะ ผัดไปเรื่อยจนน้ำเริ่มงวดปีกไก่ของเราก็มีความนุ่มก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะเติมใบโหระพาตามลงไป หรือถ้าหากชอบกลิ่นของใบมะกรูดนะคะ ก็ใส่มะกรูดนะคะ เพิ่มเติมลงไปได้ค่ะ จากนั้นก็ผัดผสมให้เข้ากันดีนะคะ จนใบโหระพาของเราสุกได้ที่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ สีสันจัดจ้านน่าทานมากๆเลยค่ะ เอาไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ